แฟนคลับรวมตัวทิ้งบัตรคอนเสิร์ตหนุ่มกะลา แฟนคลับผิดหวัง รวมตัวทิ้งบัตรคอนเสิร์ตหนุ่มกะลา เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนพูดถึงกันอย่างมากมายเลยทีเดียว จากกรณีที่ทางด้านจูน เพ็ญชุรีภรรยาหนุ่มกะลา ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ถึงเรื่องเดินหน้าฟ้องสาวมือที่สาม สิบล้านบาท และทางด้านหนุ่มกะลาประกาศจบความสัมพันธ์กับสาวมือที่สามกลางรายการอีกด้วยและสัญญาว่าจะดูแลจูนและลูกอย่างดีที่สุด แต่อีกด้านที่กระทบหนักไม่แพ้กันคือความรู้สึกของแฟนเพลง ส่วนหนึ่งที่รักและติดตามหนุ่มกะลามานาน ต่างออกมาระบายและตั้งกระทู้โพสต์ถึงความหวังที่พังทลายกับศิลปินที่ตนเองรัก อาทิขอระบายเรื่องนี้หน่อย จากนี้ไปผมไม่ดูไม่พูดถึงเขาละ โคตรโกรธเลย เรื่องคอนปลายปีเราคือหนึ่งแฟนคลับที่อยู่ในคอน นั้นเราไม่รู้เลยว่าเรากำลังหวีดให้น้อย ในขณะที่หลวงอุ้มลูกของเขาอยู่ในฮอด้วย จิตใจผู้ชาย แม่งมันต้องขนาดไหน ถึงกล้าทำแบบนั้นน่ะ ลาขาดแล้วนะ แฮชแท็กหนุ่มกะลา แฮชแท็กโหนกระแส จากนั้นมีแฟนเพลงหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น และเอาบัตรคอนเสิร์ตมาโชว์ บอกว่าไม่เก็บละ โยนทิ้งไปเลย